Lining Blade X 900 Limited Edition 2025 China Master สีทองพิเศษมีแค่ 3,000 ไม้ทั่วโลก ดูคลิปนี้ให้จบถ้าคุณไม่อยากเสียตังค์ฟรี เป็นตัวไม่ limited สีชมพูจะอยู่ที่ 295 ถ้าเป็นตัวสีม่วงจะอยู่ที่ 298 แล้วก็ limited edition ตัวใหม่ล่าสุดตัวนี้สีทองจะอยู่ที่ 300 ครับสำหรับไม้รุ่นนี้นะครับผมต้องขอบอกกันเลยว่าไม่เหมาะกับการตีเดี่ยว ไม่เหมาะกับมือใหม่ แล้วก็ไม่ใช่ไม้ที่ตีง่าย ไม้หัวเบานะครับผมแล้วก็ก้านแข็งแต่นุ่ม เป็นไม้ speed ที่เร็วที่สุดในแบรนด์ลีหนิง มาพร้อมกับเฟรมตัดอากาศบางๆ คมๆ เป็นไม้ที่จะเก่งต่อเมื่ออยู่ในระยะของมันนะครับผม ถ้าคุณใช้ไม้นี้แล้วอยู่หน้าเน็ตหรือกลางคอร์ตเนี่ยคุณจะโคตรเทพเลยมันจะกลายเป็นไม้ god ขึ้นมาทันทีเพราะว่าหน้าไม้มันไวมากนะครับจังหวะที่รับลูกตบนะครับผมลูกจะตกพื้นแล้วก็ยังสามารถเกี่ยวขึ้นมาได้ ลูกที่ไม่คิดว่าจะรับได้มันก็สามารถรับได้ระยะกลางคอร์ตก็ยังสามารถตบหวังผลทำแต้มได้ ลูกที่ตีออกไปไวติด speed จนคู่แข่งมองไม่ทัน ถ้าคุณใช้ไม้นี้อยู่หลังคอร์ตเมื่อไหร่คือจบเลยทันทียังไม่ต้องพูดถึงลูกตบแค่ลูกเซฟจากหลังถึงหลังอ่ะคุณก็ต้องใช้แรงในการเค้นมันเยอะมากๆแล้วในส่วนของลูกตบคุณต้องใช้ข้อมือช่วยเยอะมากเพื่อให้ลูกมันจิกลง ต่อให้ลูกมันจะจิกลงมันก็ได้แค่ความเร็วไม่ได้ความแรงอยู่ดี ถ้าตบตรงตัวไปยังไงอีกฝ่ายก็รับได้แบบไม่ต้องย่อไม้นี้มันเหมาะกับการตบฉีกเล่นทางด้วยความไวหรือมีเพื่อนคอยตบให้เอาลูกลงแล้วเรารอซ้ำอยู่ด้านหน้าไม้นี้จะเหมาะมากๆ